ถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนฉากหลังให้กับคลิปวิดีโอแบบนี้ แอป CapCut สามารถทำได้ง่ายมากเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ วันนี้กลับมาอยู่กับแอป CapCut อีกเช่นเคยครับ ผมมีเทคนิคง่ายๆสำหรับการเปลี่ยนพื้นหลังของคลิปวิดีโอนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าฉากหลังนั่นเองนะครับ ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องมีก่อนไปตัดต่อนะครับ จะต้องมีคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆถ่ายเอาไว้ รวมถึงไปหาคลิปวิดีโอที่เป็นฉากหลังที่เพื่อนๆต้องการ แล้วก็มาเอาคอนเซปต์ในคลิปนี้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป CapCut นะครับ แล้วก็เพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ เลือกคลิปวิดีโอที่เป็นฉากหลังก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็กดเพิ่มเข้าไป จากนั้นเราก็ไปเพิ่มวิดีโอที่เราถ่ายมานะครับ ไปที่คำสั่ง Overlay เลือกบวก Overlay นะครับ เลือกคลิปวิดีโอที่เราถ่ายมานะครับ จากนั้นกดเพิ่มครับ จะได้มาลักษณะแบบนี้ เพื่อนๆก็ทำการขยายนะครับ โดยการใช้ สอง นิ้ว ขยายให้เต็มจอลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลื่อนมาวิดีโอเราจะสิ้นสุดประมาณไหนดีอ่ะสมมุติผมเอาสิ้นสุดประมาณนี้นะครับ เราก็แตะวิดีโอข้างล่าง ใช้คำว่าแบ่งแยก แล้วแตะวิดีโอข้างบน แล้วใช้คำว่าแบ่งแยกเช่นเดียวกันครับ เราก็จะได้วิดีโอที่มันเท่ากันพอดีนะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่คลิปวิดีโอข้างบน แล้วก็กดลบข้างล่างเหมือนกันครับ แล้วก็กดลบที่รูปถังขยะนะครับ วิดีโอก็จะสิ้นสุดพอดีเหมือนกันนะครับ จากนั้นวิธีการจัดการนะครับ ให้เพื่อนๆแตะที่คลิปวิดีโอที่เราเพิ่มมา ไปที่คำสั่งลบพื้นหลังนะครับ แล้วก็รอจนกว่าคลิปวิดีโอของเพื่อนจะลบพื้นหลังจนเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าวิดีโอที่เราถ่ายมากับฉากวิดีโอที่เราโหลดมามันมีความแตกต่างกัน ดังนั้นเราจะต้องไปปรับสีให้กับคลิปวิดีโอที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ วิธีการนะครับ เราก็แตะคลิปวิดีโอข้างล่างอยู่นะครับ เลื่อนมาหาคำว่าปรับแก้นะครับ ผมก็จะไปปรับความสว่างให้มันต่ำลง เพราะว่าฉากหลังเราเป็นพายุนะครับ เรามันก็จะดูมืดๆนะครับ คอนทราสต์นะครับ ก็จะเอาลดลงหน่อย อ่า นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ คำว่าเลือนนะครับ เราก็เอาเลือนนิดนึงนะครับ แล้วก็อุณหภูมินะครับ ถ้ามาทางซ้ายมันจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ ถ้าไปทางขวามันจะเป็นสีส้มๆเหลืองๆนะครับ ก็คือโทนร้อนโทนเย็นเนาะ เราก็มาเย็นๆแบบนี้นะครับ ให้มันดูเหมือนกับว่าอยู่ในฉากจริงๆนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเพิ่มความคมชัดนะครับ อ่า รวมถึงก็เอาไฮไลท์ให้มันเต็มที่ไปเลย นะครับ ลองปรับดูนะครับ ให้มัน เข้ากันกับฉากหลังนั่นเองเนาะ จากนั้นเราก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ อ่า ลองดูครับ ถ้าสมมุติว่าคลิปวิดีโอของเรานะครับ มีเสียงอยู่ เราก็แค่ไปแตะที่คลิปวิดีโอ แล้วไปที่ระดับเสียง ปรับให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ เพื่อความสมจริงเราไปใส่เอฟเฟกต์กันนะครับ กดกลับครับ แล้วไปเลือกคำว่าเอฟเฟกต์นะครับ เราอาจจะเลื่อนมาตรงหน้าสุดนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกคำว่าเอฟเฟกต์วิดีโอ จากนั้นเราก็เลื่อนไปขวาสุดจะเป็นคำว่าธรรมชาตินะครับ ผมเลือกเป็นคำว่าฝน ให้มันมีฝนตกลงมานะครับ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้อง เราก็ดึงเอฟเฟกต์ฝนไปจนสุดนะครับ พอมีฝนแล้วจะต้องมีฟ้าร้องใช่ไหมครับ เราก็มาแตะพื้นที่ว่างหนึ่งครั้งแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์จากนั้นเลื่อนไปทางขวาสุดเหมือนเดิมครับ หาคำว่าธรรมชาติ คราวนี้นะครับให้เพื่อนๆเลือกคำว่า ฟ้าผ่าครับ พึ่มประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ อยากจะให้ผ่าตรงไหนเพื่อนๆก็เลื่อนไปตรงนั้นได้เลยนะครับ อ่าลองเล่นดูนะครับ มีฝนมานะครับ เสร็จแล้วก็ฟ้าผ่า ประมาณนี้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ไปใส่เสียงเพลงหรือว่าเสียงเอฟเฟกต์ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็แค่ Export ออกไปใช้งานนะครับ ซึ่งในส่วนของฝั่ง iOS นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะปรับความละเอียดแล้วก็อัตรา frame rate ได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆเลือกแบบนี้แล้วก็สามารถที่จะกด Export ตรงนี้ได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดู before กับ after สำหรับการเปลี่ยนพื้นหลังกันดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเปลี่ยนพื้นหลังให้กับคลิปวิดีโอง่ายๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ